สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านละเพลิน Official ครับ ตอนนี้
มาแต่ใส่ไอ้ไอ้มาแต่ใส่
มันมาตั้งหน้าเวทีว่าสิมาสัมผัส
ลองเว้านำเพิ่นเบิ่งอ้ายลองเว้านำเพิ่นเบิ่ง
สัมผัสเบิ้ง
เห็นไหม
เป็นเด็กคือว่าเด็กยินข่าวว่าจะมาเป็นพระเอก
โอ้ผิดคาดอีหลีวะ ผิดคาดอีหลี
บอกกับพ่อเนี่ยไปไปสับ
ไปแล้ว โอ้ยไปในอนาคต
เมื่อยดิ
ยันกล้อง
ระยองเสียงสิบ่ได้มื้อใดบ่เสียง
เออ
บ่ได้มื้อใดจังมื้ออีกสามมื้อเอาเริ่มบ่ไปแต่มื้อนี่ละบ่รถบ่เป็นหยังดอกอ้ายให้20บาทเอา
สบายมันหน่อยตัวพี่
เอาร้อยหนึงเอา
เออร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเจ้าก็บอกซับร้อยหนึ่งไหมใหญ่
เสียนนท์
อุ้ยมาหยังคือหน้าหน้าพ่ายแค่แพ้กิมเลยนี่
ผู้มา
ขาวอยู่หม้องเดียวเลยไอ้ยะ
มารอให้เว้าก็บ่เว้าเด้
ไซบีเรียนผสม
โอ้ยอย่าว่า
มาบ้านไซบีเรียนผสมมาบ้านอีหลี
ถ้ากันจะจอดรถใส่เบียร์สวัสดีครับ เสียนนท์
โอ้ มาแล
สวัสดีค่ะโอ
้ว
ได้ครับได้ครับ
้
เสียนนท์จอดตรงไหนก็ได้ครับ จอดได้เวทีก็ได้ครับ เสียนนท์ครับ
โอ้จอดาไม่จีเคยเห็นงานบริการบ่พี่
เอ้า ทางพุ่นคือมีเพลงตุ้มๆต่ำๆ
ไอ้ไอ้เคยเห็นงานบริการตัว
บริการยังล่ะ
บริการดูดซ่วม
ยังก่อนนะ
ดูดซ่วม
โอ้ดูตัวบอกมันปานนี้ได้บ่ว่าเราจะไปหาบอกไปหาดูสวมกันล่ะ
ไก่มากเลยประมาณทุ่มหนึ่ง
คลิปนี้บ่มีหยังครับ
มันบ่เป็นตะกล่องลาหรอกกล่องลาอุ้ยผมแปมสวยมากเลยรีบรถเนี่ย
ทางเลยค่ะทางเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
จะเป็นย่องกินเป็นเนาะ
อะไรกระซัง
รถเพิ่นบ่
เอ๊ะเอิ้นกัน
เบียร์เบียร์น้องน้องอันน้องมาแล้วเด้
ได้อีกจังมือ
น้องมาแล้วเด้
สามวัน
น้องอุกอัง
กำลังดูตังเลย
คลิปนี้ภาพบรรยายพี่น้องครับ เขาเจ้าสิเว้าเองดอก
โอ้หากินไงโพด
เอ้าก็โดนๆเที่ยเห็นจั่งซี้นะแม่นเนาะเขาก็ถ่ายคลิปแบบนี้ล่ะ
จานบ้านหากินไงโพดนั่งไทยไหมเดี๋ยวลงไป
ใช่พอดีว้ายคนลุกเลยเสียง
เอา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 
อ่าเตี๋ย
เอาเว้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 าไอ้เว้า
อันได้คุยกับพญาแถนเลยว่ามัน
ฝั่งนี้คือทีมงานชลบุรี
บ่บ่บ่มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมายเลย
เออ
ทีมงาน เจ้าภาพที่ทำกฐินมา
ใส่
จากชลบุรีค่ะ
ปลาตัว
เออผาป่า
เดี๋ยวนี้มันสิมีได้ปกฐิน
กฐินพระผาป่า
กฐินเขา หมด
ผาป่ามาจากชลบุรีทีมงาน
เออ
เฮ็ดกฐิน
ปลวกแดง
จากไฟเจ้าสิเบิ่งไฟเด้อสองคนนี่จะเบิ่งก็พอ
กฐินเดือนเดียวจากออกพรรษาก็หมดแล้ว
พอได้แต่มาบอกผิดผู้บอกบ่ได้แต่มาบอกถูกนะ
จ้ะแต่งตัวดี
บ่กล้าอยู่ดอกไอ้
แต่งตัวดีบ่
เออเราเป็นความสวยฮอตดีเนาะอาจจะแต่งตัวดีแน่
ทุกทาง เบิ่งพี่น้อง ผมบ่เคยเห็นลูกนี่จักเทื่อ
ลูกใด
ลูกเสื้อผ้าที่ใหม่ๆใส่หมวก
มีคนคอมเมนต์ว่า
ไปเลยไปเลย
เปลี่ยนไปบักคักเลย
ตอนปากจืดงามก็ตอนเว้าได้
อีหลีล่ะบ่ต้องเว้าดอกไอ้ว่า เออ
เออ
อีหลี การที่เว้าบ่ได้แล้วมันใส่ใจในการดูแลเจ้าของปานนี้บ่ต้องเว้าดอกไอ้ว่า
เออ
อีหลีเด้พวกแม่พุ่นน่ะ หัวจะรถเท้าอีหลีเด้อพี่น้องครับ
เออ
แต่เกือบยังใหม่เนาะแม่พุ่น
เออ
พุ่น
เออ ไปซูมข้างนอก
เบียร์อ่านในเรื่องพอกันใช่ไหม ขอบคุณโอกาสจากบอสโจที่เป็นคนใจกว้างที่ให้คนพิการทางเสียง ได้มาสานฝันมาเนาะ
มีการทางเสียงหูหนวกบ่นี่หูบ่หนวกกันบ่
ผู้พิการทางเสียงของบอสโจใจกว้างมากเปิดโอกาสให้ผู้พิการทางเสียงได้มาไอ้สานต่อความฝันแม่นบ่
เพิ่นก็บอกคือเนาะ พยากันใช่บ่ว่า
บ่ FC เพิ่นเม้นแหม
บ่ FC เขาเจ้ามาคอมเมนต์
เตี๋ยโอ้เนาะจะสิสงสารไฟดอกเนาะทุกคนเหม็น
ไปละพาอ้ายไปย่างข้างหน้านี่ไปเฮา
สิสงสารคนเหม็นคือคนถ่ายคลิปลงดอก
ไปเบิ่งตัว
ไปบัดนี้พี่น้องเริ่มย่างตามกันแล้วเด้อ
เนื้อตอนนี้นะหันก็คือคืนแล้วพี่น้องมือนี้แรงมากแล้วคือคืนรถเด้มือนี้
อาหารก็คือคิกคึกคัก
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
ละเมียดละไมเนาะติดต่อไปเป็นนางเอกลำเพื่อนช่วยเลยนะครับนี่
บรรยากาศสดๆตอนนี้ นี่ครับที่เห็นทะเบียนรถอยู่ตอนนี้ครับ
นะแต่นะนะนะ
อ
ไม่ใช่รถใครครับ
นะ
าดคุณน่ะป้อน
เปิดพนมมาแล้วครับมาแล้วครับ
ป้อนอ้อมพ้นแล้วบัดนี้
เอาแล้วบ่เนี่ยทันตัวก็แล้ว
ปาดคือสนามดีเท่ไหนเนาะ
ได้การเลยครับมื้อนี้
สุดยอดครับ
พาเห็นหมวดหม่ำไป
บ่ทันเห็นอยู่ดิผม
เห็นแล้วครับ
อยู่ไหน
บ่ทันเห็นอยู่
เห็นแล้วครับอยู่นั่นครับ
บ่
ดูครับหมูถ่ายคลิปนี้
เนาะ
โอ้ยผมไทยลงแล้วไหม
แปดคลิปแล้ว
บ่
ครับผม
เอากับหมูเขาพันไทยเนาะ
เอาหมูกับบ่ทันถ่ายเด้พี่
เออ
โอ้
โอ้ย ผมถ่ายลงแล้วแม่พะนาวะ
มันบ่ทันถ่ายนะหมูเด้
เทื่อหลังติด GPS เลยนี่นี่นี่
ผมถ่าย
เบิ่งแต่หนา
นี่แอด
ลงแล้วแม่
พยากันใช่เบื่อไหลเบิ่งหนาผู้อื่นเด้
มินนี่
ไปใช่ละพ่อ
โอ้ก็ไปใส่ละหื้อผู้ใหญ่การใช่หื้อ
จุบ่เห็น
พูดแล้วครับอยู่เพิ่นอยู่ข้างในครับ
เออแล้วไปใส่เหรอ
ไปไปหาร้านค้าไป
นี่คุณมนต์มัน
ไปเฮา
ไป
ไปครับพี่น้อง
นี่มาขาด
พยากันใช่เราหายดีเด้เนี่ยบ่เห็นหรอก
นี่ครับ คลิปนี้ครับพอนนท์มาหอนแล้วครับนี่พี่น้อง
นี่ล่ะ โอ้ใหม่ๆเลยตัวนี้แม่
ฝากพี่น้องอย่าลืมขอบคุ้มครับ
ออกไป
มื้อนี้เขาเริ่มไล่มื้อแรกครับ
ต้องใส่แหนบ
มา
ปอมแปมมันต้องใส่แหนบ
ส่วนพี่เวียงได้คำตอบยัง
ต้องใส่แหนบ อืม
มันมาแล้วนี่
แล้วพอ
ไซบีเรียน
นี่เด้ไซบีเรียนผสมอีหลีเด้อนี่
นี่แหละเมื่อเช้าผมก็ลง
เป็นพันธุ์ผสมเนี่ย
ลงไปในคลิปผมว่าพี่เวียงมามื้อนี้เนาะครับ
ท่านผสมมาบ้านเบิ่งหางมันก็หูเพราะว่า
พอโจบอกว่าพี่เวียงมามื้อนี้ก็เลย
อยู่บ้านนี่ก็เลี้ยงผสมตัวหนึ่ง
เอ๊ะตัดสินใจว่าถูกก็เลยว่า
เอ้า
นี่บ่หาง
มันเป็นไซบีเรียนอีหลีติ
ก็บอกไปในไลน์ในหยัง
ไซบีเรียนผสม
เฮ้ยมึน
แล้วว่า
หางมันสิเป็นจังซี่ล่ะคือปลากระปันบ่
มึนบ่นี่
หน้าตาแปลกประหลาดดีวะ
ใช่หน้าตาเบิ่งตาแน่น่ะเบิ่งหน้า
เลยกลายเป็นไส้บีบ้าน
เบิ่งหน้าแน่เบิ่งหน้าแน่
ไส้บีบ้าน
อุ้ยมันล็อกไว้บ้านอีกเว้ย
เลยสิไปเป็นหมวด
ไปพี่น้องเข้าคลิปต่อไปเจอกันที่หมวด
ไหนหน้าเบิ่งหน้ามันมันบ่เห็นหน้ามันน่ะ
การใช้กันแล้วกัน
มันบ่หันน่ะมันเคยหางมันยันต้องเล็งอยู่
โอ้โรคจิตเนาะ
ฮะ นี่กำลังนี่นาทีเครื่อง
เอาเหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
เออเออเออ
หนึงนี่
ยังไงเนาะบัด
เฮ็ดจังได๋เนาะบ้านนี้
ต้องลงพร้อมกันดิลงก่อนกันบ่ได้ดิ
อยู่ไส
บอกไว้ไปนะ
สวัสดีครับ
ไฟมีสองหม่องครับอยู่หันก็มี
อยู่หม้องใดไอ้ขอแหน่
คันไปบ่นั้นเขาฟรีเลยไวไฟยังยังใส่บ่ได้เลย
โอ๊ยเหมื่อยไหวมาหา
นี่คือโบะเพิ่นมาท่าเบิ่งเบิ่งหมอลำ
นี่
ยามมื้อแลง
เขาต้องเฮ็ดจังไดวะไม่ใช่ใช่ละ
เอ่อเราใส่บัตรประชาชนกรอกเบอร์โทรแล้วก็จะส่งรหัสมาให้เราแล้วเราก็ยืนยัน
ใส่บัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทร
เลเลประชารัฐ
เฮ็ดหนังเออเนาะ
ไอ้หันมาเบิ่งไอ้
ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับ
เฮ็ดหน้าแม่
เอาสำหรับบัตรวันนี้
ใส่บัตรให้แน่
หมอแปมขายบัตรแม่
เออเอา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 
เอาเอาถ่ายคลิปให้แล้ว
ใครบัตรแล้วบัดนี้เอาพี่น้องมันใครบัตรแล้ว
หนึ่งวัน หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
แม่งคนเลยสิ
สามวันเมาเมา
เว้าเว้ากับกับเฮ็ดมือคนละอย่างกันนี่แหมเอามักหลาย
อหย่าง
เพื่ออิหยังนี่
สองวันเมาสามวันเมาเมาเออ
เพื่อเด้เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ
เอา